สวัสดีคะ่ะวันนี้ก็มาแนะนําอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะวันนี้ผัดฟักทองใส่ไข่นะคะฟักทองเราก็ทําความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเราจะหั่นรูปแบบไหนนะคะก็จะมีใบหละพาเราจะใช้เป็นไข่เป็ดนะคะแล้วก็กระเทียม ครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันน้ำหอยซอสปรุงรสแล้วก็ซอสผักเขา <tım> <aling> ก็ผฉชรนิดหนึ่งน้ำตาลเราจะไม่ใส่นะคะเพราะว่าซอสเขาจะหวานอยู่แล้วเราใส่น้ำมันนะคะไม่ต้องเยอะมากนะคะน้ำมันมันแล้วก็ใส่กระเทียมเลย เดี่ยวกระเทียมให้หอมหอ,อม้อใส่เข้า เราจะเป็นน้ำาาตาลช้อนไปที่รอปรกคองสุกสักรู่นะคะพองนิ่มแล้วเราก็จะใส่ไข่กันเลยนะคะ yeah okay. ต้องรีให้ไข่เละนะคะแล้วเขาจะมีลื่นไข่แล้วร,รมูลดใส่น้ำมันหอยน้ำมันหอยพี่เอลเล็กน้อย 哦，谢谢。 เสร็จแล้วก็ใส่ใบโหระาพาส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ปิดไฟถัดไปทองใส่ไข่ ก็เสร็จแล้วค่ะฟักทองใส่ไข่นะคะเมนมูง่ายๆขอบคุณที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ